สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับช่องอาจารย์บาส ลําเพลิน Official นะทุกคนตอนนี้ เขากำลังทำการเอาคีย์บอร์ดมาซ่อมนะคะทุกคนเนื่องจากว่าคีย์บอร์ดของเขา พังแล้วทุกคน
มันห่าง มันห่าง
ห่างแล้วค่ะพี่น้องต้องเอามาซ่อมนะด้วยความคิดถึงฝนถึงยังแน่นะคะพี่น้อง
เดี๋ยวคนฟัง
เขามาซ่อมอยู่ที่ร้าน พี เอ็ม Music ขอนแก่นนะคะทุกคนค่ะ ยังนะ ต้องเอามา ซ่อมนะพี่น้องเอามาเตรียมไว้เพิ่นซ่อมไว้ให้เพราะว่าคิวยาวนะคะ คิวซ่อมค่อนข้างยาวแต่ว่าเราก็ เอามาไว้ให้เพิ่นซ่อมไว้ก่อนนะคะพี่น้องค่ะเพราะว่าเราสิบ่มีเวลา
เนี่ย
เอามาซ่อมเลยนะคะพี่น้อง บางเทื่อเสียงเปลี่ยนเสียงหยังมันแต่ว่านี่เสียงหายไปเลยค่ะพี่น้องดับ เนี่ยค่ะเจ้าของร้านนะคะพี่น้องเพิ่นมารอรับ อยู่ในขอนแก่นนะพี่น้องค่ะ เคยเอามาซ่อมแล้วรอบนึงนะคะ ก่อนหน้านี้เอาไปซ่อมอยู่กาฬสินธุ์นะพี่น้องแต่ว่า รอบนี้เอามาซ่อมอยู่ขอนแก่นนะคะรอบก่อนก็ซ่อมอยู่ขอนขอนแก่นนะพี่น้อง ร้านนี้เลยค่ะทุกคน แล้วรอเพิ่นนะคะไอ้บาทเราเอาไปซ่อมอยู่ บ่ได้ถ่ายคลิปอีหลาสองมื้อแล้วค่ะพี่น้อง เมื่อวานก็ไปงาน งานบวช อาจารย์เลี่ยมนะคะทุกคน ก็เลยบ่ได้ถ่ายน้องนะคะเพราะว่าบ่ได้นอน
อะแดปเตอร์ไปก่อนลืม
เพิ่นสิอันนี้เช็คให้ก่อนบ่
เออ
ไปแล้วพี่น้อง เอ้ยเลยอยากนอนแล้ว ยายบาสก็บ่ทันนอนเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าต้องเอาคีย์บอร์ดมาซ่อมก่อนเพราะว่ามื้อนี้มัน เล่นไม่ไกลไม่ไกลงานมากนะคะโอ้ยคือหยังก็ อ่าหม้องงานนะคะพี่น้องเล่นบ่ไกลหม้องซ้อมปานใดนะคะก็เลยแวะเอามาซ่อมในเมืองนะคะ เมื่อวานก็ไปหาซื้ออั่น ที่หนีบไฟค่ะพี่น้องก็บ่มีนะคะพี่น้องคะมื้อนี้ก็น่าจะ อิหยังอีกพี่เดี๋ยวแล้วบ่
ลงมาไทยนี่
ว้าว สวัสดีค่ะ บ่ติดเลย <laughs>
มันได้เสีย
เครื่องถึกหยังมาครับ ถึกน้ำ
น้ำครับ มันจะบอดหลายตัว
โอ้ อาการเป็นหยังแหน่ครับ
นะครับมีแต่อันตัวมันบอดนี่
อย่างอื่นบ่ บ่เกี่ยวแม่นบ่ เอาไปเฮ็ด
บ่บ่
จอเฮ็ดบ่
บ่บ่เฮ็ดก็ได้ครับเอาแต่อันลิ้นมันครับ
มันก็ต้องรื้อเบิ่งว่ามันเป็นบอร์ดมันผุหรือว่าเป็นแค่ลูกยาง ถ้าเป็นลูกยางเปลี่ยนทิ้งเบิดครับ
ครับ อันมีมีเปลี่ยนอยู่เนาะ
ตอนนี้มีของอยู่
เออ
เครื่องบ่ติดเลย
อ๋อได้แล้ว
ไปเช็คให้เนาะ
จะเอาตอนใดครับ
เรื่อยๆก็ได้ครับ
เรื่อยเรื่อยคือแปลว่า
แล้วตอนใดก็ตอนนั้นครับ
ตอนใดก็ตอนนั้นบ่ได้ท่าเอาแม่นบ่
อันนี้คันเฮ็ดเฮ็ดโดนบ่ครับ
ก็สิรื้อเบิ่งให้เลยครับถ้ามันเป็นลูกยางซื่อซื่อก็คือเปลี่ยนให้เลย
อ๋อ
แต่ว่าถ้ามันบ่แม่นลูกยางมันเป็นบอร์ดก็ต้องทิ้งเครื่องไว้
อ๋อครับก็เลือลองรื้อเบิ่งก่อนครับ
ครับ นั่งท่าทางนั้นก่อนก็ได้
ว่ามันสิเป็นนำอิหยัง
สรุปแล้วอาการเป็นจั่งใด ถูกน้ำ
มันเป็นนำลูกยางลูกลูกยาง
ทุกอย่างมันคือหยัง
ไอ้ไอ้ตัวมงกุฎมันแหม
เออ อากาศดีแรงมื้อนี้ท้องฟ้าแจ่มใส
แม่น หน้าตาสดใส
เพิ่นกินกาแฟพี่น้องตาเพิ่นแข็ง
หน้าตาสดใสแรง โอ้ เพิ่นเช็กเร็วอยู่เดะ
เออ เพิ่นกดไปบางเสียงมันก็หายไปเลย
อืม
เวลาเล่นได้เล่นจั่งใดยามมันบ่มีเสียงเวลา
เอ้ยก็อดสาเล่นล่ะ
เวลากดโซโลแหม
อดสาเล่น
แดะ
อดสาเล่น แต่เก่าก็เล่นได้ล่ะ ซุมื้อมันตัวนั้นร้างตัวนี้พังก็อดสาเล่นไป
บางเทื่อเราก็บ่ได้ใกล้ร้านซ่อมตลอดเนาะ
แม่น
ร้านซ่อมบ่แม่นว่าสิหาง่ายเดะ ร้านซ่อมหายากยาก
เออ
บางร้านเขาเจ้าก็ เขาเอิ้นหยังก่อนนะ
ถ้าสมมุติอันนี้มันบ่เป็นนำบอร์ดนำหยังก็เปลี่ยนแค่ลูกยางก็ ก็ใช้ได้เลย
แม่นบ่
แม่น
แต่ถ้าเป็นนำ นำแถบนำหยังอีก
แม่น ก็
ต้องรอซ่อม อ้ายอันนี้เขาเอิ้นอิหยังนี่
หือ
เปียโนบ่
มันก็เป็นอิเล็กโทนแหม มีเบสตีนพร้อม
เอาติ
แม่น สมัยก่อนล่ะวะ อิเล็กโทนสมัยก่อน ซุมื้อมันดัดแปลงมาเป็นตัวคีย์บอร์ดน้อยน้อยตัวเดียว
เออ
สามารถเล่นเป็นเพลงได้ แต่นี่เป็นคีย์บอร์ดไฟฟ้า
ให้ให้หนูรวยก่อนแล้วหนูสิซื้อให้ ถ้าหนูบ่รวยอ้ายก็รอไปก่อนเด้อ
บ่อยากได้
ฮะ
บ่อยากได้
ฮะ
แต่ว่าเอามาฝึกไว้ ถ้ารับงานอิเล็กโทนผู้เดียวสิฝึกอยู่ อนาคต
โอ้ย
คือจั่ง คือจั่งเราเล่นดนตรีซุมื้อนี้ล่ะ สิหัดเอาเบิดล่ะ แต่ว่าถ้ามีเวลาว่างก็ซื้อเครื่องดนตรี เราต้องมีเครื่องดนตรีก่อนที่เราจะเล่นเป็น คือจั่งคีย์บอร์ดร้างอ้ายอยู่บ้านเห็นบ่
อา
อืม
เอามานั่งกดเล่นติ
แม่น กดเล่นไปมื้อนั้นมื้อนี้
หนูว่ามีเครื่องดนตรีบ่จำเป็นดอก อันนี้บอสเลาจับให้ก็เลยเล่นได้ เป็นจั่งใดเนาะอ้ายมีก็คือกับว่าอ้ายเล่นอ้ายเล่นบ่เป็นเพลงเนาะ เฮ็ดจั่งใดล่ะบอสเลาให้เล่นอ้ายก็เล่นเป็นเพลงได้
เป็นหยัง
เป็นใด บ่ศักดิ์สิทธิ์ส่ำบอสดอก
เลา เลาก็สุดยอดโพด
มีเครื่องดนตรีก็บ่ศักดิ์สิทธิ์ส่ำบอสดอก แม่นอ้ายสิเป่าแซกสิเล่นเบสเป็นก็ช่าง ซื้อมาหยังเบสก็ว่าซื้อมาบ่ได้เล่น
เอ้า
มือสั่นสั่น
มีเวลาติ
มือสั่นสั่นมันมันดีดเบสเด้อพี่น้องแต่อยากหัวคือหยังนี่ว่าแม่นไม้ให้ลูกชิ้น
เอ้า มันทันได้มีเวลาฝึกเนาะ
มือแหม <laughs>
กลับบ้านกลับบ้านสิได้ไปซื้อตู้ลำโพงน้อยจักตู้
มือน้อยน้อยป้อมป้อม อุ๊ยอ้ายของอ้ายก็มีอยู่แล้วแม่นติอยู่เรือน
เด็กน้อยเอาไปเบิดแล้ว
ซื้อไว้ก็สิบ่หายติ
บ่แหล้ว เขาก็เอาไปนำตั่วเนาะ
อัน
ถ้าไม่อยากให้อะไรหายต้องเอาไว้รถ
บ่อึดเลยเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูซื้อให้อันละร้อยเก้าสิบเก้าบาท
บ่แม่น ถ้าอยากได้ ถ้าบ่อยากให้หยังหายก็ต้องเอาไว้เทิงรถ บัดนี้ปิดวงปึ๊บสิหาไมค์อัด สิเฮ็ดคลิป ถ่ายคลิป เฮ็ดเรือนนอนเอง เฮ็ดเองแหม
อืม
พี่น้องท่าติดตามเด้อปิดวง ตอนนี้เหลืออีกเดือนหนึ่งกับการทัวร์คอนเสิร์ต
กำลังถ่ายคลิป YouTube หาเงินซื้อแป้นอัด
อันนี้ก็จะเป็น
กับอัน อันไม้อัดบ่แพงส่ำแบตเตอรี่ดอก
อัดหกร้อย
แบตเตอรี่นี่แหละ
ไมค์อัดหกร้อย สกรูร้อยหนึ่ง
เออ
แล้วก็ส่ำนั้นล่ะ
ว่าแต่ว่าอั่น
อุปกรณ์เราก็ไปหาเอา
อั่น อันนี้บ่บ่ปานใดดอก แต่ว่ามันสิมาแพงหม้องใดพี่น้องรู้บ่แบตเตอรี่
แบตเตอรี่สองหมื่นกว่าบาท
แบตเตอรี่อิหยังก่อนนะ
ลิเธียม
ลิเธียมแม่น
แม่น แบต แบตลิเธียมแปดปี
เพราะว่ามัน
มันจั่งเสื่อม มันบ่คือแบต
มันสามารถชาร์จได้
แต่ว่า
ชาร์จใช้เทิงรถได้
ตัวตัวของเรามันเป็นแบตรถยนต์นี่ เป็นแบตไฟฟ้าบ่ได้ใช้น้ำกลั่น
อา เออ
ถ้าเป็นน้ำกลั่นนี่เป็นรถกระบะ
เออ
แต่เราเป็นไดริงสตาร์ทมียี่ห้อนี้เท่าเดียวยี่ห้อเดียวที่จะที่จะใช้
เป็นแบบว่า
กับรถพวกนี้ได้
ถ้าเป็นถ้าเป็นบางรุ่นเขาสิเอิ้น start stop
แม่นสตาร์ทสต็อป
แต่ถ้าเป็นของ Swift เขาจะเรียกว่า Driving Start นะ
แม่นไดริงสตาร์ทเอื้อ
เฮ้ยหมาตัวนี้อีกแล้วน่ารักอยู่มันเฮาเมื่อวานเราไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปนะคะทุกคนเพราะว่าเมื่อวานหม้องนอนหน้างานก็แคบแล้วก็เราไปงานงานอันงานบวชจันเหลือมมาเนาะ
แม่น
เมื่อวานเนาะ
มื้อนี้เมื่อย
ก็เลยเมื่อยก็เลยพากันหาหม้องนอนค่ะพี่น้อง
ก็เลยกินกาแฟลงไปสามป๋องก็คือจั่งเห็นนี่ตัวนี้เสียงก็บ่ดังเดะแต่ว่าอยากเห่า
สู้คัก เออ
เท่าใดนี่
สิบนาทีแล้ว
ฮะ
ถ่ายสิบห้าเลย
เอาเหรอ
เขาบอกว่าไอ้ถ่ายยังยังแปดนาทีผู้ใดสิมาเบิ่งเนี่ยถ่ายครบสิ
เออถ่ายเฮ็ดหยังแปดนาทีติ
อืม
คือบ่ถ่าย
ถ่ายให้เบิ่ง
เขาสิพักงานข้อยพี่น้องเขาเขาสิไปบอกบอสโจให้เขาพักงานข้อย
เออ
<laughs>
<laughs> เสียงหัว
ทำไมทำไมไม่พักงานมันเลยสองคนนี้มันไปถ่ายคลิปทำไมทำถ่ายทำไมแปดนาทีว่าซั้น
เอออุ้ยซุมื้อนี้เขาบ่ถ่ายแล้วเด้อค่ะแปดนาที
บัดนี้มีอีกคนหนึ่งบอกว่า ไอ้มีเจ้อันหนึ่งเดี๋ยวจะทักหาบอสโจว่าซั้น
เออ
เจ้าเป็นหุ้นส่วนบอสโจบ่วะเจ้ามาเฮ็ดวงนำเลาบ่คือจั่งสิทักส่วน
เอา ก็ถ่ายแปดนาทีมันขีดโฆษณาได้ไหมแปลกไหม
บ่คือสิทักส่วนตัวซั้นนี่คือสุดยอดแท้
เออทักไปก็ลงสิ
ออกค่าเวทีช่วยเพิ่นบ่หรือจั่งใด
บ่ บอกบอกเราทงส่งไปเลยถ้าบ่ตอบกลับนี่โอ้ข้อยสิส่งเยี่ยมให้เจ้าเลยคันเจ้าบ่พ้อแต่เบลเยียมอะ
อืม
เจ้าเคยได้ยินบ่
อันซุมหนึ่งก็
โจเบลเยียม
ซุมหนึ่งก็เฮ็ดคือจั่งผู้บริหารนี่เดะ
เออ
เอ่อลักษณะเหมือนผู้บริหารผู้ควบคุมวงจั่งซี้นะแต่จริงจริงแล้วก็
บอกเราไปถ่ายอันนั้นนี่บ่
เป็นไผก็บ่รู้เออเป็นไผก็บ่รู้ในในในโลกนี้จั่งซี้นะ
คือบ่ไปหม้องหั้นหม้องนี้จั่งซี้บ่
ถ้าสมมุติสิเฮ็ดอิหยังสักอย่างหนึ่งก็เออมาหุ้นนำเพิ่นจักสิบเปอร์เซ็นต์เออก็ก็สิได้เอิ้นบอสอยู่เดะ
อืม
แม่นบ่
แล้วเราถ่ายคลิปซื่อๆแหมแปดนาทีดีแล้วข้อยบ่ถ่ายหนึ่งนาทีเจ้าเบิ่งคือบ่ว่า
ก็แปลกอยู่ช่อง YouTube แปดร้อยช่องบ่แม่นไปแขวะทุกช่องติ
เป็นส่วนใหญ่เป็นจั่งซั้นล่ะมีแต่อวตารส่วนใหญ่เป็นฟีลแบบผู้ป่วยเนาะความสุขเพิ่นคือกันมาเม้นให้แต่ได้เม้น
ที่แรกก็บ่ใส่ใจดอกมันปัญญาอ่อนโพดมันหลายเออแต่แนวเก่าเก่า
เห็นดู๋โพดเนาะ นี่ล่ะพี่น้องรอเบิ่งว่าจะแล้วง่ายตอนใด
เดี๋ยว เดี๋ยวรอเพิ่นเพิ่นเช็กแล้วว่าสรุปเป็นที่บอร์ดไหมถ้าไม่เป็นที่บอร์ดก็เปลี่ยนแค่ลูกยางก็
อืม
แลงก็เล่นได้ปกติ
บอร์ดมันเป็นสนิมหลายอยู่เลยครับ
โอ
โอ้้
สูบน้ำแล้ว
แต่ว่า มันหักหักออกให้ได้อยู่แต่ว่าตัวลูกยางนี่ได้เปลี่ยนแน่นอน
ทัก
โอ้บอลขึ้นสนิมค่ะทุกคนค่ะ
มันถูกน้ำแช่ไว้บ่ได้เอาออกมาตากแห้งๆเวลามันถูกน้ำก็ต้องเอาออกมาพักแห้งๆครับ แกะออกมาเลยเนี่ยมันเป็นปูนเลยเนี่ยสนิม กัด ลายพวกนี้ขาดแล้วมันปูออก เนี่ย
อ๋อ นี่บ่บอดละลาย
แล้วแต่ตัวนี้มีปัญหาบ่ครับ
บ่เกี่ยวครับมันบ่เกี่ยว
บ่มีแม่นบ่
บ่เกี่ยวครับ ตอนนี้มีปัญหาเฉพาะริมแม่นบ่ถ้ามีปัญหาเฉพาะริมก็
แม่น
ซุมนี้แหละครับบัดนี้ลูกยางเนี่ย เมื่อกี้เราลองเบิ่งเนี่ย octave ที่มันบ่ดังมันมีสาม สาม สี่ ห้า
ครับ
หนึ่งกับสองนี่จะเปลี่ยนนำบ่หรือว่า
เปลี่ยนเบิดเลยครับ
เปลี่ยนหมดเลยมันลูกยางมันเส้นละห้าอ่าเส้นละสามร้อยเป็นพันห้าแต่ค่าแรงคิดห้าร้อยเลยครับ
ครับ ครับ
อันนี้บ่คือลูกยาง
แม่น
บอร์ดเนี่ยเป็นคนงานเป็นสนิมหลายอันนี้คัดออกแล้วเนี่ยนี่จริงๆนี่ก็จะเป็น เป็นคราบขี้เกลือขึ้นน้ำน้ำตัวบอร์ดเลย
ครับ
มันจะปล่อยทิ้งไว้แบบนี้บ่ได้เวลามันถึงน้ำต้องหยุดใช้งานเอาออกมาล้าง
อืม อ่ะ พี่น้องคะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดี
อันนี้ทิ้งไว้น่าจะแช่โดนอยู่